สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2565 นี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ นกเปิดไพ่เอาไว้แล้วนะคะ ชาววันอาทิตย์เหมือนกับว่าตัวคุณเองเนี่ย อาจจะไปรู้สึก ดีรู้สึกผูกพันกับใครสักคนหนึ่งนะคะคุณรักเขานั่นแหละ แต่ว่า เขาอาจจะยังดูไม่จริงจังสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นแบบ สถานะคนคุยนะคะ แต่ตัวเราอ่ะค่อนข้างจริงจังนะคะ ค่อนข้างรักเขาจริงๆนะคะ แล้วก็ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ นะ แต่เขาอาจจะยังดูเป็นคนที่เจ้าชู้กลุ่มกลิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่เนาะ ความสัมพันธ์ช้าค่ะ ความสัมพันธ์ยังไม่ถูกพัฒนาใดๆนะคะ ตัวคุณก็เลยไปโฟกัสในเรื่องของการงาน การเรียนก็ได้นะคะ สำหรับบางคนที่ เรียนอยู่ด้วยนะ คนคนนี้ค่ะ รู้สึกมีแรงดึงดูดนะคะ รู้สึกว่าคนคนนี้ตัดกันไม่ขาดนะคะ The Wheel of Fortune ตอนนี้คุณเฝ้ารอเวลานะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นไหม จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันมากกว่านี้ไหมนะคะ เพราะดูเขาก็ ยังไปสนใจอะไรอย่างอื่นนะคะ มากกว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ อาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเป้าหมายในชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูเขายัง ไม่จริงจังเท่าเรานั่นเองนะคะ ทีนี้ มาดูกันค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะ เขารู้สึกอย่างไรกับชาววันอาทิตย์บ้างคะ เขาก็ชอบคุณนะ เขาก็รู้สึกดีกับคุณมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเนี่ย ขึ้น The Fool เนี่ยนะ The Fool ขึ้นมาก็เหมือนกับ ตัวเขายังไม่ได้คิดมากนะคะ ยังไม่ได้คิด การไกล ยังไม่ได้คิดในเรื่องของสถานะ หรือว่า ในเรื่องของอนาคตนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป รู้สึกว่าเขายังชิลๆอยู่กับความสัมพันธ์นี้อะค่ะนะ The Empress เขารู้แหละนะคะว่าคุณอะ ดีแค่ไหน คุณสำคัญกับเขาแค่ไหน คุณงดงาม คุณดีที่สุดอะไรประมาณนี้เนาะ ที่นกเปรียบให้ฟังนะคะ คือเขารู้แหละ แล้วเขาก็รักคุณนั่นแหละนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนนะ อาจจะด้วยถ้าเกิดหน้าที่การงานเขายังไม่มั่นคง ไม่มั่นคงเนี่ยก็อาจจะเกี่ยวด้วยนะคะว่า เขาอาจจะยังอยากจะที่จะทำให้ชีวิตของเขามันดีขึ้นนะคะเขาอยากที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินของเขาก่อนก็ได้นะคะเพราะว่าเขามีเป้าหมาย ในชีวิตของเขานะคะคนคนนี้ ไม่ใช่เขาไม่รักคุณนะคะเพียงแต่ว่า เขาอาจจะยัง โฟกัสอย่างอื่นมากกว่าความสัมพันธ์อย่างที่บอกไปเนาะ เขาอยากบอกอะไรคุณบ้างคะ10ถ้วย The Hangman เขาก็อยากมีครอบครัวนะแต่ตอนนี้เขายังไม่พร้อม เขายังไม่ได้พร้อมที่จะชัดเจนหรือว่าเขายังไม่ได้พร้อมที่จะตัดสินใจนะคะว่า เราจะอยู่ในสถานะอะไรประมาณนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่ เขาอยากจะบอกเรานะ หรือเขาอาจจะอยากบอกว่าตรงณตอนนี้นะคะพูดผิดพูดถูกขออภัยนะคะณตอนนี้มันก็แฮปปี้อยู่แล้วมันก็มีความสุขอยู่แล้วนะคะ เขายังไม่พร้อมนั่นเองนะคะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะ เขาจะทำอย่างไรต่อคะ บางท่านบางคนคุยกับคนที่อยู่ห่างไกลกันเนาะ เขาจะทำอย่างไรต่อไป นกมองว่าคนคนนี้เขาก็คิดเอาไว้นะ เขาก็คิดเอาไว้แหละเรื่องของอนาคตนะคะ ในเรื่องของการแต่งงานการสร้างครอบครัวนะคะแต่ไม่ใช่ตอนนี้นะ ถ้าคุณไม่ได้รีบในความสัมพันธ์นี้นกมองว่ามีโอกาสสูงนะที่คุณและเขาจะได้ลงเอยกัน ที่จะได้แบบ พัฒนาความสัมพันธ์ ไปในทิศทางที่มันดีกว่านี้ นกมองว่าเขาไม่ได้รีบในเรื่องของความรักแล้วก็ ถามว่า เขาจะทำอย่างไรต่อไปนกมองว่าเขา มีการ วางแผนนะคะในอนาคตไว้แล้วนะคะในเรื่องของคุณเนี่ย นะ รอนิดนึงนะคะรอนิดนึงแล้วเขาก็จะมีการ take action เกิดขึ้นเขาจะเป็นคนที่จะบอกคุณเองนะคะเขาจะเป็นคนที่ ขอคบอะไรประมาณนี้ขอจริงจังกับคุณอะไรอย่างเงี้ยด้วยตัวเขาเองนะคะแต่ตอนนี้เหมือนกับว่า นั่นแหละเขายังไม่พร้อมนะคะอาจจะต้องรอไปอีกนะคะสองไม้นะคะก็อาจจะต้องรอไป ก็อยู่ที่ระยะเวลาที่คุณและเขาคบกันมาเนาะ อาจจะต้องรอไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ แต่สิ่งที่เขาจะทำคือ นั่นแหละมีการที่เขาจะ ขอคุณเป็นแฟนนะคะ จริงจังกับคุณอะไรอย่างเงี้ย มีแน่นอนหรือว่า บางท่านบางคนคบกันมานะคะ สักพักแต่ละคู่ไม่เหมือนกัน บางท่านบางคนคบกันมานานก็ขอแต่งงานเลยก็ได้นะคะ แต่เขามองไว้แล้วนะคะ อนาคตระหว่างคุณและเขานะ แต่แค่ตอนนี้เขายังอยากที่จะให้เรากับเขาอะ คบกันในรูปแบบสบายๆไปก่อนนะคะ เขาคิดนะคะ ไม่ใช่ไม่คิดนะ เขาวางแผนนะคะ คนคนนี้นะ เขาอยากให้การเงินเขาดีกว่านี้ เนี่ย นะ การเงินเขาดีมั่นคงกว่านี้ เขาอยากให้ เป็นความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์นะคะ สมบูรณ์แบบ หรือไม่ก็คือดีกว่านี้แหละนะคะ เดี๋ยวน้องขอเก็บก่อนนะ มาดูกันนะคะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ พัฒนาการความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ย จะเป็นอย่างไรคะ 7ถ้วยเด็กดาบ ในถือกระทาค่ะ มีชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมด้วย ชาวราศีพิจิก ชาวราศีกรกฎ แนวโน้มความสัมพันธ์ ถ้าคุณยังรอเขาก็ได้ไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ นะ ชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ คนในเครื่องแบบก็ได้คนคนนี้ แต่ถ้าคุณรอไม่ไหวเนี่ยนกมองว่าก็มีโอกาสนะ ที่จะจบกันไป อาจจะด้วยความที่เรารู้สึกว่ามันนานเกินไป มันช้าเกินไปนะ ก็คือเกิดขึ้นที่ตัวเรานั่นแหละนะคะ อาจจะจบกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ ถ้ารอได้เนี่ยที่นกบอกเปิดมาก็เป็น10ถ้วยนะ ก็มีโอกาสนะคะที่ความสัมพันธ์เนี้ยจะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะ คุณและเขาก็มีโอกาสที่จะได้สมหวังในความสัมพันธ์นี้อยู่แล้วนะคะ อยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะคะ Queen of Swords ขึ้นมาบอกนะคะ ขอดูว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างคะ1เหรียญการพัฒนาความสัมพันธ์ค่ะ 6เหรียญนะคะ การทุ่มเท การลงทุนลงแรง คนคนนี้เขาอยากดูแลคุณนะ เขาอยาก support คุณ ไม่ว่าเขาจะเด็กกว่าคุณหรือไม่ก็ตามนะคะ เขาอยากดูแลคุณเท่าที่เขาจะทำได้นะ เขาอยากให้คุณแบบ สุขสบายนะที่นกเห็น Justice คือความชัดเจนความถูกต้องนะคะ คุณจะได้รับความถูกต้องความยุติธรรม แต่ไพ่ก็บอกนั่นแหละว่ามันเหนื่อยหน่อยนะ ความสัมพันธ์นี้ เพราะว่า อาจจะมีอุปสรรคนะ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เวลาเงินการงานนะคะ หรือว่าระยะทางนะคะ แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าอย่างที่บอกละถ้าคุณรอได้ คุณก็มีโอกาสนะคะ ที่จะสมหวังกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ นะ วันนี้นกก็ขอจบคำทำนายให้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับเช้าวันอาทิตย์นะ เสียงไม่มีเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวต้องไปกินน้ำผึ้งมะนาวนะ ช่วยได้เปล่าไม่รู้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ให้การสนับสนุนค่ะ สวัสดีค่ะ